สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมมาอยู่ในเกม Roblox กับ map ที่ชื่อว่า อะไรสักอย่างหนึ่ง ลืมชื่อนะครับ map ที่มันแปลเป็นไทยเนี่ยมันชื่อว่าพลุง พลุงพุลังอะไรสักอย่างหนึ่งอ่านไม่ออกอ่ะ map นี้เนี่ยเป็น เราผมจะตั้งชื่อมันว่า map กล้ามแล้วกันนะครับ ดูทรงแล้วเหมือนนักกล้ามมากกว่าครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันต่อ แบบนี้มีคำอธิบายเหมือนกันนะครับว่า แบบนี้ทำยังไงนะครับ เนี่ย ทุกคนสามารถ นั้นได้นะครับ เดี๋ยว เนี่ยอันนี้ไม่ใช่พวก Robux ผมไม่มี Robux เขาจะไม่มีคำถามอธิบายนะครับ เพราะว่า คำถามอธิบายจะอยู่ในหน้าปก map เท่านั้นนะครับ เพราะว่า map นี้น่ะ วิธีจะเล่นก็คือให้เรากดข้างล่างแล้วก็ตีคนโง่ๆเล็กตัวเล็กๆนะครับ หรือว่าจะไปตีเพื่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า สะสมเงินเอาไว้นะครับ เงินพวกนี้เอาไว้ทำอะไร ตามนี้เลยครับ ซื้อพวกสิ่งของ พวกนี้นะครับ ซื้อพวกนี้นะครับ ผมอยากได้ไอ้ตัวนี้นะครับ แต่มันยังไม่ได้นะครับ ราคาแพงมากเลย70 หมื่นเลยเหรอ โอ้โห เยอะเกินไปมั้ยเนี่ย70 หมื่นนะ อันนี้ประมาณ 10,000ไม่ใช่เด็ก10 หมื่น อันนี้คือศูนย์เพราะว่า มันมีอยู่แล้ว พวกเตะเนี่ยจะประมาณ5,000 kick kick แปลว่าเตะนะครับ อันนี้คือ คุณสามารถอันนั้นได้นะครับ ระเบิดตัวเองแต่มันไม่ตายนะครับ ระเบิดใส่คนอื่นก็ได้ เฉพาะคนที่มา troll เรานะครับ หรือว่าพวก toxic เนี่ย เอ้า เกมมันเป็นอะไรอ่ะ เอ้า เกม เกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เอ้า จู่ๆ map ก็ อันนั้นเฉยเลย เน็ตหลุด ใช่ นะต้องเข้ามาใน map ใหม่อีก โอ้โห เนี่ยครับ map อันนี้ครับ ไป search ใน Roblox ได้นะครับ map เนี่ยครับ เนี่ยหน้าปกจะประมาณนี้นะครับ map นี้เนี่ย มันกำลังโหลดช้ามากแป๊บหนึ่งนะครับผมจะหาวิธี เข้าแล้วกันนะ ตอนนี้ผมเข้ามาใหม่แล้วครับอ้าวอะไรอีกนะ โอเคไม่ต้องสนใจมันก็แค่ข่าว อะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจเลย เรามาเข้าเรื่องกันต่อเถอะ เนี่ย ผมจะทำให้ประตูแตก ไม่ใช่เด็ก ประตูพังเด็ก กระจกต้องพูดว่าแตกเพราะว่ามัน บางเกินไป เนี่ย เอาจริงๆพวกกระจกมันเป็นพวกแข็งๆแม้เราจะโยนมันก็ตามมันก็ แตกได้ง่าย ใช่นะครับมันเป็นเรื่องจริงนะครับอย่าไปหาทำนะ เกิดเจ็บปวดขึ้นมา เดี๋ยวหาว่าเราไม่เตือนนะครับ ห้ามไปเล่นกระจกแบบว่าบางๆนะครับที่มันสามารถต่อยได้นะครับ เนี่ยหยิบพวกระเบิดนะ ใส่ตรงนี้ นะครับ นี่ ต่อยอันนี้แล้วกันนะ เนี่ย แล้วก็เข้า มันเข้าไม่ได้นะเราก็สามารถอันนั้นได้นะครับเนี่ย ทุบมันเลยนะครับ อะไรอ่ะ อ๋อ เข้าไม่ได้งั้นหรือ นี่นะเอ้ยเจอละ อันนี้นะ ทองคำ เราสามารถตีต้นไม้ได้นะครับ เนี่ย เราสามารถตีต้นไม้ได้นะครับ เนี่ย นี่หักเลย โอ้ไม่คิดว่าจะตีต้นไม้ได้เอาเนี่ย อ้าวหักเลย ต้นเล็กๆก็หัก โอ้ยฉันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่มันก็ เป็นประมาณนี้แหละทุยล้อเล่น นะ เอาทุบกระจกแล้วจะเข้ากระจกยังไง นะ นี่ เข้าเอ้า เข้าไม่ได้ อ้าว ชิป เป่งละ เอาเข้าไม่ได้ เอา ตกซะงั้น จะขึ้นยังไงล่ะ จะไปต่อยหลังคาเนี่ย เอา เกม <laughs> reset พวกบล็อกที่มัน หัก เอา จะขึ้นยังไงล่ะ เอา นี่ผู้สร้างทำอะไรกับ ขึ้นได้ละ อู้กว่าจะขึ้นได้นะ เราลองต่อยดู เอาถลาย เอาจริงๆพี่ก็ทำสิ่งง่ายๆ เอา แล้วพี่ไม่บอกตั้งแต่แรกไม่ใช่หรือ ถ้วยมันเป็นเรื่องปลอม ใช่ เอา จะขึ้นยังไงจะไปเก็บ เดี๋ยวมันจะหายนะ โอเค ไปหาตี NPC ดีกว่า โยนแขว้ง หาพวกรูแล้วกันนะ เน่ทางนั้นมีรู นั่นไง ว่าแล้วต้องมีรูจริงๆนะ แป๊บนึง วิธี นี่นะ โอ้ ปลิวเลย โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ นี่มันคนที่มัน แบบว่าแข็งแรงหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ โอเค มันก็ช่างมันเถอะ อันนี้คือพวกที่แบบว่าเลเซอร์นะครับ ถ้าเราโดนเนี่ย เรา จะตายเลยนะครับ เพราะว่า อันนั้นครับ โดนเลเซอร์ อย่าหาว่าเกมนี้โดนเลเซอร์แล้วมันตายนะ มันเป็นความ ปลอมนะครับ มันเป็นของปลอม นี่ เรากำลังตีต้นไม้อยู่ นี่ครับ ตียังไงก็ไม่ล้ม วิธีง่ายๆก็คือตีเอาสะดุด เดี๋ยวก็ไปโดนเลเซอร์แล้วนั้นเลยเนี่ยเสียเวลามากเลยเนี่ย ตีต้นไม้ก็ยังไม่ล้มอีก นี่มันอะไรนี่ ตีต้นไม้ก็ไม่ล้ม มันยากขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห จะยังไงก็ไม่อันนั้นเลย โอ้ย เนี่ย ทำไมตีไม่โดนวะ โอ้ย หาวิธีนี้ตายเนี่ยครับถ้าโดนเลเซอร์คืออย่างนี้เลยครับ เนี่ย เป็นอย่างนี้เลยครับละลายแล้วก็เกิดมาใหม่ แค่นี้นะ ถามว่ามันมีอย่างอื่นไหมมันก็มีอยู่นะครับเฮ้ยเราเจอแล้วครับนี่คืออุกกาบาตที่มันมีอะไรสักอย่างนะ เรา ลองตีอุกกาบาตดูโอ้คนมันแข็งโอ้อุกกาบาต เป็นก้อนอ้าวระเบิดอู้หู มีเพชรเต็มไปหมดเลยว้าวนี่มันอะไรเนี่ยมหาสัจจรรย์แล้วกัน แล้วค่อยอัน แบ่งให้เพื่อนทีละนิดทีละน้อยแล้วกันนะ เอา หายไปซะงั้น ถ้ามัน อันนี้คือพวกที่อ้าว อุกกาบาตนี่แหละ ลงมานี่เลย โอ้ใช่แล้ว เนี่ย ดีใจมากที่ได้ สิ่งของแปลกๆอ้าวสะดุดสะดุดว้าว เจ๋ง เจ๋งมาก แต่ผมเก็บไอ้พวกนี้ก่อนที่มันจะหายเหมือนเมื่อกี้นั่นไงใช่ละ ลองขว้างใส่ตรงนั้น โอ้หายไปเลย โอ้ อยู่ตรงร้านก็มีโอ้โหทำไมมันหาง่ายขนาดนี้ นี่ได้ละเราลองโยนใส่ตึกดูดิ เอ้า เอ้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สงสัยจะบักมั้ง ตรงนั้นไปเลยลูกพ่อ เอ้าคุณผู้หญิงทำไมทำอย่างนี้น่ะ ไม่ดีนะ คุณผู้หญิงใส่ไม่ดีนะอย่าทำเข้าใจเปล่า ผู้หญิงเนี่ย กวน เนี่ย <laughs> โดนผู้ชายรังแกเป็นไงล่ะ ชอบไหม เนี่ย โยนใส่ผู้หญิงเลย เนี่ย โยนใส่ผู้หญิง นี่ระเบิด บูม บูม โอ้ เกมแหลกจัง เกมอะไรวะบ้าแหลกจัง มันบ้าอะไรวะ เฮ้ยใกล้จะ ยา เอ้าหายไปเฉยเลย เฮ้ยมันน่ารำคาญมากเลย ไปไกลๆซะลูกพ่อ ไปไกลๆให้พ้น บึ้ม เอาจริงๆมันก็นะอยู่นะ คุณผู้หญิงชอบไหม ระเบิด โอ้ โอ้เสบียงไม่อยากกิน เอา ไปเอาเพชรตัวเอง <laughs> นี่มันอะไรเนี่ยเพชรไม่ลดด้วยนะมันอะไรเนี่ย โอ้เอาเพชรตัวเองเฉยเลย มันเริ่มแปลกๆกับ เล็ดนะ เพชรเนี่ย เพชรหรือว่าเงิน เอาตก เดี๋ยว แป๊บนึง เนี่ยเอา ทำไมชอบแหลกดอจังฮะทำไมแหลกดอแบบว่าอย่างนี้แหลก ทำไมชอบแหลกดออย่างนี้เนี่ย แบบว่าตัวอ่อนๆเนี่ยแหลกดอเนี่ย ระเบิดเอาตึกล้ม เอาตึกล้มเอายังไม่ได้ทันตั้งตัวเลย <laughs> ตึกล้มซะงั้น โอเค อ่ะ เป็นระเบิดซะ นี่แน่โอ้เอาเพชรตัวเองอีกละแหลกดอก็มา เอ้ยไม่อยากให้ผู้สร้างสร้างแหลกดออ่ะเอาเผลอไปปิดคลิปจะบ้าเหรอ ฉันจะ ทำยังไงดีนะ เนี่ย โฮม โอ้ย แกเจอดีแน่ แกคิดว่า จะมาตีฉันงั้นหรือ แต่ว่าอย่าหาว่าฉัน ไม่อันนั้นนะ อันนี้กวนส้น แมวซะเหลือเกินไอ้คนนี้เนี่ย วันหน้าฉันจะเจอดีแน่ ฉันจะเอาพลังของแกออกไป เฮ้ย จุดจุดจุด จุดจุดจุดเตะฉัน ทำจุดจุดจุดทำไม ฮะ นี่นะ อันนี้กวนส้นแมวซะเหลือเกินนะไอ้นี่เนี่ย โอ้ยสต็อปเดี๋ยวนี้ไอ้กวนส้นแมวเนี่ย นี่แหละ ไม่ชอบให้ใครมาทำร้ายเลย เนี่ย เอาพวกระเบิดออกก่อนเดี๋ยวมันรกหนัก เกมมันจะกระตุกอีก นะ เวลาโอ้ย จะมาคว้างทำเพื่อ นะ เนี่ยจะประมาณนี้ ไปที่บ้านดีกว่า ไอ้พวกนั้นน่าจะกวนส้นแมวแล้วกันนะ ถามว่าแมวผม ถามว่าทำไม ผมพูดว่ากวนส้นแมวก็เพราะว่า ผมไม่อยากพูดคำหยาบนะครับ เดี๋ยวทุกคนไม่ชอบนะครับ นะ โอ้ย ติด เดี๋ยวติดในบ้านเดี๋ยว เนี่ย แป๊บหนึ่ง ติดในเจอแล้ว เฮ้ยแกมาแอบตรงนี้ใช่เปล่า ได้มาแล้วต้องหา12เลยเหรอโอ้โห หนักละดินี่ไง กองบ้าอะไรไม่รู้ เนี่ยเพิ่มมาแล้วแต่เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเกมแหลก แป๊บหนึ่ง ฉันจะ เข้าบ้านหลังนี้ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ไม่ได้รับอนุญาต คนงานก็จะมาด่าผม ใน Roblox ก็คือ NPC ในเกมนี้ไงจะมาด่าผม ถ้าด่าผมจะทำยังไง ดูให้ดี ดูให้ดีนะครับ เนี่ยทำอย่างนี้เลย โอ้ปลิวไปไกลเลย ปลิวไปไกลเลย ได้เวลาแล้วไปขึ้นตรงนั้นเดี๋ยว ใช่ ดึงดึงดึงอย่างนี้ แป๊บหนึ่งผมจะทำให้พายุพัด ต้นไม้ล้มตรงนี้ อ่ะ เนี่ย อ่ะเนี่ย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 ต้นไม้ไม่ล้มเลยเนี่ยต้นไม้พลัง ต้นไม้บ้าอะไรแข็งขนาดนี้ฮะ ตอนนั้น ตอนที่ผมไปต่อยต้นไม้ตรงไหน จำไม่ได้อะ อยู่ไหนวะ เจอหรือเปล่านั่นไง เพื่อตรงนั้นทำไมผมต่อยต้นไม้ ยักษ์ยักษ์ได้วะ สงสัยมันจะติดบั๊กนะครับ บั๊กของเกมนะครับ เกม Roblox อ้าว นั่นไงว่าละ จับได้ไหม ไม่ได้ เกมมันเป็นอย่างนี้โอเคแล้วค่อย รอ EP 2นะครับ โอเคสำหรับก็ประมาณนี้แหละ จบไป เพียงเท่านี้แหละนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ